อาไท เข้าใจ นาย ณภัทร หัวอกคนเฮิร์ตเหมือนกันสภาพจิตใจดีขึ้น น้ำเพชร โสดแล้วเหงามาก เข้าใจหัวอกกันสุดๆนักแสดงอารมณ์ดี อาไทกลมกิ๊ก หรือสุภทัศน์โอภาสเพิ่งจบความสัมพันธ์กับแฟนสาว น้ำเพชร อิสรีธรากุลพิพัฒน์มาร่วมงานภาพยนตร์เรื่อง มานะแมน กับพระเอกหนุ่ม นาย ณภัทรเสียงสมบุญที่เพิ่งเลิกรากับใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ต่อมาพอได้มาทำงานร่วมกันเลยเหมือนแค่มองตาก็เข้าใจ เจออาไทร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง มานะแมน เลยถามถึง ตอนนี้อยู่ในสถานะเดียวกับนาย ณภัทรมีการปรับทุกข์กันไหม ไม่เชิงปรับทุกข์ครับ แต่วันที่เรามีทุกข์ด้วยความที่เขาเป็นพี่ชาย เขาไม่มีทางปล่อยให้น้องทุกข์อยู่แล้ว เขาก็เข้ามาปลอบเราจับมือเราแล้วก็บอกว่าน้องครับสู้ๆนะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวมันจะผ่านไปมันก็จะดีขึ้นนะครับเขาน่ารักมากแล้วเราปลอบนายยังไงเขาเอามือไว้ด้านหลังผมจะกุมอยู่แล้วแต่เขาเอามือหลบก็เลยไม่ทันยิ้มไม่ไม่หรอกเราก็ให้กำลังใจในฐานะน้องครับผม ไลน์ไปให้กำลังใจเขาไหมเราก็บอกคำเดียวว่าสู้ๆเพราะผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังดีแล้วครับสำหรับผมการทำงานการอยู่กับเพื่อนการอยู่กับครอบครัวช่วยได้เยอะและพยายามคิดอยู่ตลอดว่าต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้โฟกัสอยู่แค่กิจกรรมที่ตัวเองทำแทงสนุกกับตีกอล์ฟถ้าสมมุติเลิกงานแล้วผมจะเข้าไปแทงสนุกกับเพื่อนจนง่วงผมถึงกลับบ้านแสดงว่า move on ได้แล้วยังไม่สนิทใจถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหมถ้าพูดก็เหมือนจะดูเรียกร้องอะไรไหมผมจะพูดแบบลูกผู้ชายตรงไปตรงมาทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมแค่ตัวเขาไม่อยู่แต่เขาอยู่ในความทรงจำอยู่ในความคิดถึงของเราตลอดพยายามจะ move on ให้ได้ครับจริงๆเราไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องอดีตเพราะเราก็ให้เกียรติเขาด้วยเราไม่รู้ว่าเขายังไงแล้วเราไม่รู้ละเพราะนั่นคือชีวิตของเขาแล้วทำไมเราถึงเลือกอยู่กับบรรยากาศแบบนี้รักแหละแต่เรารู้ว่าเรารักเขาแบบไหนแล้วนะเป็นคนที่คอยหวังดีกับเขาตอนนี้เราไม่ได้คุยแล้วครับไม่กล้าส่องไอจีเขาด้วยครับแล้วเข้าบ้านเห็นของเขาวางอยู่ผมว่าหลายคนก็เป็นไม่ใช่แค่ผมหรอกต่อให้ง่วงแค่ไหนกลับไปถ้ามันมีอะไรในหัวก็นอนไม่ค่อยหลับมันก็จะมีคิดอะไรของมันไปเรื่อยๆกล้าจีบใครไหมตอนนี้มันกลายเป็นกลัวจริงๆนะผมไม่รู้ใครเป็นบ้างพอมันเจ็บแล้วมันกลัวจริงๆนะฟากสาวน้ำเพชรอิสรีอดีตคนรักอาไทมาร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ อี โอ พี อาร์ อี เอส เอส โอ ภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวเองเลยอัปเดตสถานะหัวใจบ้างเริ่มจากหัวใจตอนนี้แข็งแรงหัวใจยังว่างค่ะตอนนี้ทำงานอย่างเดียวเลยคนคุยศูนย์คนไม่มีเลยก็ยังงงว่าทำไมไม่มีแต่เราเองก็ไม่ได้เร่งรัดที่จะต้องมีขนาดนั้นตอนนี้ไม่ได้เปิดรับใครเลย แอบปิดกั้นอยู่แต่ด้วยความจริงก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยรู้สึกไม่ได้จะต้องรีบมีชอบอยู่คนเดียวมาก enjoy happy กับการอยู่คนเดียวแต่มีก็ดีไม่มีก็ดีกว่า เหงาไหมมันเหงามากแต่ก็อยู่ได้ค่ะคือตัวน้ำเพชรเองตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่พร้อมเลยด้วยสภาพจิตใจยังไม่ได้แข็ง แรงขนาดนั้นยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ move on แล้วแหละต้อง move on แต่จะให้เริ่มใหม่ปรี๊ดปราดขนาดนั้นก็คงไม่ อาไทก็ยังแอบส่องเราตลอดก็ขอบคุณค่ะมีทักมาบ้างจะมีก็ยังคิดถึงตัวเพชรเองก็ตอบขอบคุณบ้างอาจจะไม่ได้ตอบตลอดเพราะกลัวว่าตอบไปบ่อยๆแล้วเขาจะ move on ไม่ได้เขายังไม่ move ไม่รู้เลยค่ะแต่จากข้อความที่ทักมาก็คิดว่าอาจจะยังเราก็ไม่ใจอ่อนเพชรมองว่าระยะเวลาที่เราคบกันเพชรเต็มที่มาตลอดวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว เราก็ไม่ได้จะกลับไปแก้ไขอะไรอีกเพราะเราทำเต็มที่แล้วจริงๆกับเรื่องความรักเราไม่ได้มองความรักเปลี่ยนไปมันคือเรื่องปกติและเป็นธรรมชาติของคนที่อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างตอนเพชรอายุเท่าเขาเพชรก็เป็นแบบเขานะตอนนี้เพชรมองว่าเป็นเพื่อนพี่น้องกันดีที่สุด